อันนี้มันม่วงมันไม่ใช่เหรอ
ม่วงลูกใหญ่ที่บ้านตาดำ
ไอ้ไทย อ่ะ
นี่มานี่ต้นสัตว์เยอะนี่
ไป โอ้ยนี่ก็เยอะแยะเลยเนี่ย
ไอ้ไทย
โอ้ยมันไม่หลงหรอกลูก
โอ้ย ไอ้ไก่จ้ะ ไอ้ไทย
ไปที่หยอง
วิ่งไปนู่นแล้ว
ย้ายรถมาแล้ว
ไทยวิ่งไปนู่นแล้ว
ตัดเอาบนต้นจะก็ตัดแล้วไม่เอาเอาลูกใหญ่ๆนี่นี่ลูกอย่างนี้นี่
นี่ เออ
นี่ลูกใหญ่ๆนี่ลูกเล็กไม่ต้องไปเอา
มายายใส่นี่
ใส่ของพี่วาก็ตัดเอาเองเดี๋ยวเอาถุงวางไว้
หนูไม่รู้ว่าเอาลูกไหนดีไอ้ยัง
ตัดดินั่นนะลูกสวยๆนะ
ตามมาทำไม เนี่ยเหรอ พ่อไอ้หยองมันตาม
นั่นแหละ
โอ๊ยคันคันอะไรอะไร
อะไรล่ะ
โอ้ยน้ำค้าง
นี่นี่นี่
อะไร ต้นลูกไหนอะ
นี่ไง
สามลูกนี้เหรอ โอ้ยยาง
ตัดเอาลูกสวยๆอ่ะ
ถือยาง วีถือถุงสิ วีถือถุง
มันไม่ตั้งหรอก
แล้วก็สองยุกจิกท้าย
หนัก